นัดเจอได้หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยดันเชือหัวแตกแดงแป๊ด อันนี้ก็จะเป็นดอนสเต็ปก็คือผมเองนะครับผมแล้วก็เป็นมาร์ทเอาสุดเป็นคนที่ติดหมีกับโมหิวหมูกระทะนะครับผมเป็นยังไงไปดู
ไปสิบหกครับน้อง
ไหนแต่ทางนั้นเนี่ย
อืม
อ่า น้องน้องเป็นเพื่อนกับน้องปายเปล่าครับ
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่
อยู่จังหวัดเดียวกันเหรอครับ
อยู่ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันด้วย
น้องรู้หรือเปล่าครับเนี่ยว่า น้องกำลังอยู่จังหวัดเดียวกับพี่นะครับ
เอา ไปไปหัวแตก
หนูไม่รู้พี่คือใคร
เอาคนลิงคนลิง
เฮ้ยน้อง
แตกหนึ่ง
นัดเจอได้หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยดันเชือหัวแตกแดงแป๊ด
ไม่รู้ไม่รู้
คนกำลังตึง
อ่าพี่อยากนัดเจอกับน้องจังเลยอะครับสวย
คนกำลังตึงจะนัดเจอทำไมเนี่ย
โอ้ย โมเหนื่อย
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหน่ารัก
พี่ขอนัดเจอได้ไหมอะ
รู้ได้ไง
พี่แบบว่าพี่อยากจะนัดนัดน้องไปประเดทยังไงใช่ป่ะ
โอ้นัดไปเดทเพิ่งคุยกันวันแรก
ได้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 หรือเปล่าครับน้อง
เพิ่งคุยกันวันแรกนัดไปเดท
อืม
น้องโมครับ
อะไร
น้องโมเป็นแฟนหรือยังครับ
ไม่มีแฟนมีแต่คนคุย
โอ้มีคนคุย
อ่ามีคนคุยอ่า
มีคนคุย
แต่เขาให้โมเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่
เป็นได้แค่เพื่อน
อน
ที่อะไรเข้ามาแล้วไม่เล่นอ่ะโอ้ยน้อง
เขาเล่นอยู่แต่เขาแค่ตาย
เฉยๆครับ
สวยครับ
เรารู้จักพี่อะ
แล้วก็ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่หรอกน้องจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะรับครับ
อ๋อเหรอ มาแบบหัวแตกเราจะไปรับอะไรหัวแตก
อยู่บ้านไหนวะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนึง
บ้านนั้นแหละครับน้องปอ หาหาแบบเอ้ยเชี่ยหวยที่ตีนสัตว์นรก
โอ้ย ถอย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  มาดิมาดิ ตายนะ
มันกดขอบอ่ะที่เนี่ย
ตายสอง
พี่ก็มา
อุ้ยอุ้ย เกือบแตกครับผู้ชม
พี่เขาจะเจอ
น้องโมอยู่อยู่อยู่เชียงคานใช่ไหมครับ
เชียงคาน อุ้ยมียิ้ม
โมไม่บอก
มียิ้มด้วยใช่ปะ
อย่ามาหลอกถาม
เอ้ยมีอย่ามาหลอกถาม
น้องโมครับ
อย่า
พี่ขอได้ปะ
อุ้ยขออะไรอ่ะ
ขออะไร
ขอเฟซน้องได้ไหม
อ๋อ
น้องโมเหงาไหมอ่ะอยู่บ้านคนเดียวอะ
เหงา
โอ้ยไม่โดน
ถ้าเหงาเดี๋ยวพี่ไปหาได้ปะ
โอ้โหขนาด
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
โอเกรงใจ
หัวแตก
ไปตามโมครับ
โอ้ยตาโมก็มา
อย่า
พี่ขอได้ปะ
อุ้ยขออะไรอ่ะ
ขอไปหาได้ปะ
ไม่ได้
อุ้ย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 โอ้โหหลังเข้า
ไม่ทัน
โดนโดนโดนแกนมาสเตอร์ตบนะอันนี้อันนี้แกนเป็นผู้หญิงนะ
เอ็งอีกแหละ พี่เอาหงุดหงิดได้ไหม ไปนอนไป
ไปนอน
โอ้
ตายหนึ่ง
ว่าจะไปถึงเที่ยงคืนก็ไม่ขึ้นหรอกวะเนี่ย
พี่รีบปิดงานเลยน้อง
อุ้ยมีตัวมามีตัวมา
เราจะนอนละ
มีตัวมามีตัวมา
แล้วพอวันหน้าจะได้ไปแต้มใหม่ไง
มาดิ อุ้ยไม่โดน
เอ้ยก็มันก็ไม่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 ได้ชนะวันเดียวอ่ะ
มาดิ ไอ้หนึ่ง
ก็มันก็ต้องมีแพ้บ้างแหละ
มันก็ต้องมีแพ้แต่ว่าแม่งจะจะแพ้เกมนี้ก็ไม่ได้นะ
ปะแบบโอ้แดงแดง
พี่อย่าบ่นเยอะ
กาเลอร์ เก็บสาม
Double kill.
เก็บสาม
ถ้าเราไม่ชอบความรุนแรง
ไม่ชอบโมรีไปแล้ว
น้องน้องต้องพี่
มาแตกแดงแดง
พี่ก็เปลี่ยนโหมดว่า
เกิ
Quadra kill.
น อะไรคือเปลี่ยนหมดเลยอย่างนี้เหรอ
โอ้เปลี่ยนโหมดอะไรก็มา
เอาไอ้ตาเห่าแล้วไปตายอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไอ้ตาไปตายงั้นทำไมอุ้ย
ที่รักไปตายกับครับคนดู
เอ๊ะ
พี่ไม่ด่ามาอีกอ่ะ โมอยากรู้ว่าพี่คือใคร
โอ้ยรู้พี่ใครไอ้ไอ้ ไอ้หนึ่ง
Dominate.
ต้นเสาต้นเสาไฟฟ้าพี่ต้นเสาไฟฟ้า
ตายสองหัวแตก หัวแตก
พี่จะเล่นเสียงของเลย
ตายหนึ่ง
รักนะเด็กโง่
หัวแตกอุ้ยรักรักนะผมผมได้ยินอะไรเมื่อกี้ผมได้ยินผิดใช่ไหม
Killing spree.
อย่ามารักมาเลย
เอ้ยอย่ามารักมันเลย
เราบอกไหนอะไม่เห็นมีเลย
ตายหนึ่ง อย่ามารัก
ที่รักมือไปก่อนเลยที่รักจะเข้าจะเข้าอยู่
หัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดท่านผู้ชม
กลัว
Killing
สวย หัวแตก
ที่รักไม่นะ
ที่รักที่รักที่รักอะไรโอ้เขาเขาตึงอยู่คนตึงหัวแตก โอ้โหท่านผู้ชม
Killing spree.
ผมไม่ชุบแล้วเปลืองเหรียญ
มัวรับได้หรอที่เขาแบบที่เขาทำอย่างนี้กับเราอะ
โอ้รับได้อะไรรับได้อะไร
อ่ะงั้นเราไม่ดูละ
ทำทำให้มียาดูไปเลยนะ
โอ้ไปส่อง ติ๊กต็อก เขาบอกว่าทำให้มีอารมณ์ได้เลยเอ้ยมันต้องเป็นภาพยังไงอะ
ว้าวว้าวว้าว ความรั่ว
แอะแอะแอะ
ไอ้โง่ไอ้วัวเขาอ่ะ
โอ้โห มงเขาก็มา
โมแค่ขออันเดียวเองอะพี่บอกให้ให้
หัวแตกไปเลย
พี่เองอ่ะโมไม่ได้บอกให้พี่เป็นคนซะหน่อย
วิ่งตัวนึง แดงแตก
โอ้ยเสียดาย
แตกสองแตกสอง
Double kill.
แตกสาม
ที่รักก็ตึงเกิน
ที่รักก็ตึงเกินอุ้ยเกิน
อยากมีปัญหาเหรอ
ขอบคุณครับคนสวย
เอ้า
อ้าวเดี๋ยวเหี้ยอย่าชม
ไม่ต้องชมหรอกว่าไม่สวย
เขาชมได้คนเดียวไงเจอ
โอ้ แล้ว
นี่ห้ามชม้
โอ ยอย่างนี้นี่เอง
ที่รักมาเลยที่รักรู้มาก
เราไม่โดน
ไอ้เจ้าหัวแตก
อยู่มันไม่ได้หรอกเอ้ยไอ้เหี้ยมันมีตัวมันตัวขึ้นไป
มาดิ หัวแตกแตก
ว้าวตา
หัวแตกแตกสาม
ไม่โดนโมไม่ได้คิวได้
อุ้ยเก็บสาม โอ้โหเก็บสามกลางคลองด้วยครับน้องๆ
มาแล้วมาแล้วเร็ว
ไปหนึ่ง
Rampage.
ตายหนึ่ง
ไอ้สู้เขา
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
มัวรออยู่นะ มัวรออยู่นะ
เฮ้ยอะไรรออะไรรออะไร
เป็นที่เหลือขาย
ตายหนึ่ง
สวย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ชุบแม่งโคตรเร็วเลย
ตายเบิร์เข้าไป
คือแม่งไอ้เหี้ยแล้วเน็ตเป็นอะไรเมื่อกี้
ตาย โอ้โดนระเบิดตัวเอง
Double kill.
อ้าวแต่ระเบิดตัวเอง
ตาย หัวแตกตายหนึ่ง สวยสวยสามเลยสามเลยตายตาย สองตายสอง
Double kill. Triple kill.
อุ้ยคิวฟรีคิวฟรีหมดเลย ตายหนึ่ง
Quadra kill.
โอ้ยอุ้ยอุ้ย ตายหนึ่ง มาดิมาดิ
อยู่ก็ยังดีนะ
ตายหนึ่ง หัวแตก ตายหนึ่ง
Rampage.
โอ้โห หัวแตก
Killing spree.
วิววิวบนบนบนมา
เอามันหวานนี่เป็นเป็นหวานไหนนี่ป่ะ
พี่ก็ไปอมน้ำตาลไว้เดี๋ยวหนูจะบอก
เอ๊ะอ๋อ
เริ่มบอกรักอะ รักอะ โอ้ทุกอย่าง ที่เราจะไปนอนแล้ว
อ๋อจะไปนอนกันแล้วจะไปนอนกันแล้ว
ทุกคนเนี่ยหนึ่งสองสามหน่วยไปนอนได้แล้ว
อืม
ไม่เอาว่าเขาอยากนอนกับเธอ
โอ้อยากนอนกับเธอ
มา
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอได้เหรอได้เหรอ
ก็มา ไม่
สวัสดีนะคะพี่รักบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ จุ๊บ สวัสดีครับที่รักจุ๊บ
ตอนเรียก
พี่คิดถึงน้องว่ะ แค่เห็นหน้าน้องแล้วพี่ก็แบบ ขึ้นมาเลยอ่ะ
ยายา
โอ้โห
ยายายา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องลืมไหมว่าพี่เห็นหน้านั้นได้ไง
อ๋อเห็นได้ไงอ่ะ
พี่มีตาย
ก็เห็น เห็นตอนติ๊กต็อกไง
อ๋อ
น้องใส่เป็นรูปโปรไฟล์เยอะพี่ก็เขาเข้าไปสอนดูเฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
อ๋อ
ไม่เราไม่เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวไป
อ๋อปะ
กูบอกให้ไปนอน
เอ้า
โอ้ยโอ้ย
เอาอยู่ อะไรคะเนี่ย
น้องปอยไม่ได้นะครับ วันนี้เจ้าของตั้งเล่นเองครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเจ้าของรหัสเล่นนะครับวันเนี้ย
เอา
น้องปอยไม่ได้เล่นนะครับ ผม
เอาเอาเอาไอไอดีคุณมาร์คมีสองคนเล่นเหรอ
แล้วมันจะ ทำไม มันก็รู้ว่าไอ้ปอยเล่น
ฮะ ฮะ
โมโม่
เอาเรียบร้อยครับผมโป๊แตกครับผมโป๊แตกเพราะว่าเมื่อกี้คุณมาร์คพูดว่าแบบเออคุณมาร์คช่องไอไอดีเนี่ยจะมีอีกคนหนึ่งมาเล่นแล้วมันชื่อเหมือนผู้หญิงไงแล้วก็แบบคุณโมโม่ก็นึกว่าแบบอาจจะเป็นแฟนของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็โป๊แตกเรียบร้อยนะครับผมก็
เอ้า เฮ้ย
fail ครับผมคุณมาร์คก็ fail ไปเลยสิครับ fail สิครับก็คลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะก็ถ้าชอบคลิปอย่างเงี้ยก็ request เข้ามาได้อยากให้ผมทำอะไรนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับผม เวเวลาถามอะไรอย่างเงี้ยอย่าถามให้มันมากเกินไปเรื่องเรื่องส่วนตัวเราก็บางเรื่องก็ถามได้บางเรื่องก็ไม่ควรถามนะครับผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I'm spinning around you.